นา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 คนคนคน
อย่างน้อยที่สุดก็มีคนสองคนครับที่รอคอยการมาถึงของวันนี้อย่างใจจดใจจ่อ คนที่หนึ่งก็คือหญิง หญิงสาวผู้ที่กำลังจะได้รับเสรีภาพกลับคืนมาในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ หลังจากที่เธอต้องลิ้มชิมรสชาติของการใช้ชีวิตอยู่เบื้องหลังกำแพงสูงมานานสี่ปีสี่เดือน ส่วนอีกคนหนึ่งไม่ใช่ใครอื่นครับ โอ๊ตหรือว่าวชิราบุญเฮาของเรานั่นเองครับ วันนี้เขากลับมายังโรงเรียนชีวิตแห่งสำคัญของเขาแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เพิ่งจากไปได้ไม่ถึงสองเดือน แต่ทว่าวันนี้ ในการมาของเขา เขาพกพาความฝันถึงชีวิตใหม่ สีชมพูด้วยนะครับ ตามสัญญาใจที่เขากับหญิงสาวของเขาได้ให้ไว้ต่อกันมาด้วย
เขาบอกเขาอยู่ว่าเราออกไปนะ เราไม่มีอะไรนะ ว่าเราติดคุกมานี่สิบสองปี ผมก็บอกไปอย่างนี้ว่าผมไม่มีอะไร ที่จะมาให้ความสุขได้นอกแต่เราช่วยกันหาถึงจะได้ จะไปกับผมไหมจะอยู่กับผมไหมอย่างนี้
กลัวไม่มาเลย กลัวไม่มาหา กลัวขาดการติดต่อ กลัวเขาไปเห็นโลกภายนอกแล้วเขาจะลืมเรา เพราะส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้น
วันนี้ออกไปแล้วนี่จะ กลับบ้านไหมหรือว่าจะไปไหนคิดว่ายัง
หนูไม่มีบ้านนะพี่ หนูก็บอกแล้วว่าหนูไม่เหลือใคร หนูกลับไปหนูไม่รู้อยู่ไหน ไม่มีใครต้อนรับหนูหรอก เขาไม่อยากรับรู้ แม่ก็มีแฟนใหม่
อืม
เขาก็อยู่กรุงเทพ เขาก็ใช้ชีวิตของเขา โทรศัพท์ไป เขาบอกว่าเขาไม่เคยมีลูกติดคุก ไม่เคยมีญาติพี่น้องติดคุก วันหลังไม่ต้องโทรมารบกวนหนู หนูไม่ได้โทษเขาหรอกที่เขาจะปฏิเสธหนูอย่างนี้
อืม
หนูโทษตัวเอง เพราะหนูไม่มีสิทธิ์ที่จะโทษใคร เพราะว่าสิ่งที่หนูทำหนูก็ทำความผิดหนูก็ทำมาด้วยตัวเองใช่ไหม ไม่โทษแม่ แม่ไม่ได้บอกให้มาขายยานี่ แม่ไม่ได้บอกให้คบเพื่อนนี่
อืม
หนูก็ต้องโทษตัวเอง แต่สิ่งที่เขาไม่ยอมรับมันก็ถูกแล้วล่ะ หนูไม่โทษแก เพราะยังไงเขาก็เป็นแม่ ถ้าหนูคิดจะโทษแกหนูยิ่งบาป หนูคิดว่ามันคงจะดีกว่านี้ หนูวันข้างหน้าหนูดีกว่านี้เขาอาจจะยอมรับหนูก็ได้ทางบ้าน หนูเป็นเด็กมีปัญหาน่ะครอบครัวหนูไม่อบอุ่น ญาติพี่น้องเขาก็รังเกียจเพราะว่าหนูไม่ดี หนูยังมีสิ่งที่เหลืออยู่นะหนูเหลือคนที่หนูรักแต่ก่อนหนูไม่ได้รักไม่เหลือ มีลูกเขาก็เอาไปแล้ว อยู่กับพ่อเขาแล้ว ไม่เหลือใครแล้วในชีวิต ที่หนูอยู่ได้ทุกวันนี้นะ ก็เพราะพี่โอ๊ตเขาให้กำลังใจหนู หนูหนูคิดจะใช้ชีวิตร่วมกับพี่โอ๊ต หนูคิดว่าคนคนในคุกด้วยกันเนี่ยมันจะเข้าใจกันมากกว่าคนที่อยู่ข้างนอก ขอแต่เขาอย่าทิ้งหนูก็พอเพราะหนูก็ไม่มีใครอีกแล้ว
กลัวไหม
กลัว
วันนี้ไม่รู้ว่าโลกสำหรับคนอื่นจะเป็นสีอะไร แต่หัวใจของคนสองคนเป็นสีชมพูครับ
ครับ
เอาไว้ให้นี่ฝากเลย ตื่นเต้นบ่ครับเนี่ย
ตื่นเต้นรู้ว่า วินาทีข้างหน้าจะเป็นยังไงยัง หญิงไม่รู้ หญิง บอกว่าเธอ คันว่าบ้านพี่โอ๊ต เป็นคนคน เป็นคนที่หญิงฮักจั่งซี้เนาะหญิงก็มีความรู้แต่ว่าย่าหญิงสิเป็นจั่งใดครอบครัวเขาสิรับหญิงได้บ่ เพิ่นสิรังเกียจหนูบ่หนูก็คิดไป มันก็ต้องคิดจั่งซี้ทุกคนอยู่แล้วลูกผู้หญิงเรา ส่ำว่าหนีตามกันมาเลยเดะ บอกสอนเอาเลยเด้อแม่เด้อ
ค่ะ
หนูก็บ่มีผู้ใดดอก
ตกยากก็อยู่นำกันไปเลยลูก แม่ก็บ่มี มีผู้หา
หนูเฮ็ดหยังบ่เป็นแม่ก็บอกว่าสอนเอาเด้อแม่เด้อ
จ้ะ
หนูอะ บ่แม่นคนขี้คร้านดอกแม่ หนูรักพี่โอ๊ต
จ้ะ
หนูก็รักแม่คือแม่หนูนี่ล่ะ
จ้ะ ดีใจ
ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความหวาดกลัว หรือว่าความผิดบาปที่อยู่ในใจของใครต่อใครหลายคนก็ตามนะครับ ในวันนี้ดูเหมือนว่ามันได้ถูกปลดปล่อยออกไปหมดแล้ว
ตาจะกลัวดอกย่างก็ดี
นี่นี่แม่นี่นี่วันนี้นี่ทั้ง ลูกคนเล็กแต่งงาน ใช่ไหมพี่ก้องก็โอ้โหเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เคยทุกข์ๆอยู่ในใจนี่ตอนนี้แบบ
สบาย
สบายเลยหมดเลย
สบายไปเบิด
บรรยายความรู้สึกหน่อยครับ
โอ้ยบ่มีที่เปรียบเลย
มันม่วนหลายเด้อ
อ่ามื้อนี้สิเต้นเลยนะ ต้องเต้นแน่นอน
คืนนี้เหรอฮะ
ค่ะ
โอ้ตายแล้ว แล้วทองทองสิบบาทที่ซ่อนไว้อะไหนว่าจะให้เอา
จะเอาในใส่เข้ามาให้ สาธุยายก็มีใจให้ ให้ลูกเป็นเฮือนเป็นตามเบิดผู้คน
ความสุขมันเดินทางมาถึงช้าไปหน่อย แต่มันก็มาแล้วนะยายนะ
ค่ะ
One lifetime, One brief dream we tasted, or wasted.
มีคำกล่าวที่มักจะได้ยินได้ฟังกันอยู่เสมอๆว่า หลังพายุหรือว่าลมมรสุมพัดผ่าน ท้องฟ้าก็จะเริ่มแจ่มใส แต่ความจริงความจริงไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะครับ ยังมีความจริงอีกว่า ถึงแม้ว่าหลังมรสุมพัดผ่าน มันอาจจะทิ้งซากปรักหักพัง ร่องรอยของความบอบช้ำสูญเสียไว้บ้าง แต่ทว่าตามรายทาง มรสุมก็ได้มอบความชุ่มฉ่ำไว้ให้กับเนื้อดิน เพื่อที่จะได้ก่อกำเนิดและหล่อเลี้ยงชีวิต
ดีครับ ดีครับ
ตามที่ล้วนกันเป็นสมเพศท่านจึงได้พระราชาอาราชาเอายังฟองประสิทธิยาภาพรอันวิเศษอริเลกเตโซ สีสีสิทธิภาพรบวรเวนนิเศษอริเลกเตโซสยโตภวังสยมังคลัง
ขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่ให้ มาร่วมในงานแต่งงานของ ลูกศิษย์ผม ดีใจครับที่ท่านทั้งหลาย ยอมรับเข้าร่วมแล้วก็ผมขอรับรองว่า ทั้งคู่นะได้เป็นคนดีนะครับ แล้วก็คงจะเป็นประโยชน์กับสังคมกับหมู่บ้านกับครอบครัวได้ต่อไปในภายภาคหน้านะขอขอบ
ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ ไม่คิดเหมือนกับฝันไปเลย
นี่ก็ตื้นตัน
ดีใจอยู่ลูกเต้าได้ในนี่แหละก็ แม่ตายมันจะสบาย
ปลื้มใจครับเมื่อน้องเราก็คนสุดท้ายเราก็มีฝั่งมีฝาไปแล้วคือมีครอบครัว ผมก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ของผมเหมือนกัน
ถึงแม้ว่านี่จะเป็นเพียงฉากชีวิตสั้นๆของคนเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับแต่ทว่าบอกอะไรได้มากมายในการนำไปใช้กับชีวิตยาวๆได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ
มันไม่ใช่แรลลี่สะสมแต้ม หากแต่คือการทำหน้าที่ที่เดิมพันด้วยชีวิต
พี่เขาใจเกินร้อยอะค่ะ
ผมต้องตามฆ่าเขาให้ได้ เขาเอาลูกตาผมออกไปข้างหนึ่งผมต้องเอาทั้งสองข้าง
ข้าคือนักสื่อความหมาย คนค้นคนอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้